Star Stage.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
โอ้โห เสียงไม่มีตกเลยอ่ะ
นี่คือเพิ่งตั้งสติได้ใช่ไหม
เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยอาหารมาวิสกาแฮปปี้และ Samsung Galaxy Note สามค่ะ
ในช่วงนี้นะครับยังอยู่กับซุปตาของเมืองไทยคนนี้ครับบี้สุกฤษฎิ์แล้วก็อย่างที่เกริ่นกับคุณผู้ชมนะครับว่าให้เตรียมความฟิตของร่างกาย เพราะว่าช่วงนี้ เขาจะมีความบันเทิงครับแล้วก็มีความสนุกสนานเขาบอกว่าเขาจะมาเคลียร์เวทีของเราเนี่ยนะครับทำให้ความสนุกสนานเกิดขึ้นช่วงบ่ายวันเสาร์
อืมยังไงคะบี้
อื ม
ก็เดี๋ยวผมจะเคลียร์ stage ให้ครับก็มีพนักงานถูพื้นเตรียมมานะฮะ
เตรียมมาเองอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห
อ๋
นี่
อ เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วไปเลยเหรอ
อยู่ก่อน
นี่มันเดินแบบหรืออะไร
เดี๋ยวนะ นี่คือพนักงานถูพื้นที่หล่อที่สุดเลยนะคะ
น้องเดินแบบ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นลูกสมุนเป็นลูกสมุนน้องๆเดอะสตาร์จะมาร่วมสร้างความสนุกสนานบนเวทีให้กับเรา
เออ
ครับแต่ว่าก่อนที่จะให้เคลียร์เวที
พูดถึงผลงานก่อน ใช
ครับ
พูดถึงซิงเกิลใหม่ของบี้หน่อยนิดนึงครับ
่
ครับผม
ผมนะครับนั่นคือ
ซิงเกิลใหม่ของผมเพลงยังว่างครับก็เป็นเพลงสนุกสนานเฮฮา
ค่ะ
อือหือ
นะครับอยากให้ทุกคนฟังแล้วก็ไม่คิดอะไรมากสบายๆก็เต้นได้เลยจะเห็นว่ามีจังหวะสามช่าดูในสามช่าคนนี้
อืม
อ่ะยังไงยังไงยังไง
สุดยอด ลองดูจัดเจดาดีดัดจัดจะไม่จะยังว่าจัดเอ้ยเอ้ยจัดเจดาดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ถ้าถ้าไม่เท่าไหร่แต่หน้าเนี่ย
ได้
กำลังจะบอกเลยชอบปากมากเลยทีเดียว
ครับ เฮ้ยคนนี้ก็ทำได้
อ่ะยังไง
จัดเจดาดีดัดจัดจะไม่จะยังว่าจัด จัดเจดาดีเออ เดี๋ยวมันเกิดจะก่อนเรามีอีกนี่สไตล์
อะไรครับ
อะไรอะไรคะ
นี้ ก็ทำได้สามช่าผมรู้เขาเกิดมากับ
โอ้ยอยากเห็นมาก อ่าเออ
ใช่ครับเขาเกิดมากับสิ่งนี้ นี่ชุดนี้พร้อมพร้อมเต้นเลยนะไปตัดพรมมาจากบ้านใส่ปุ๊บจะเตรียมเต้นเลย
ไม่ เห็นข้างหลังหรือยังเห็น
ตัดตัด
ข้างหลัง
ข้างหลังหรือยัง
ตัดอะไรนะ
ตัดพรม ข้างหลังเป็น
เฮ้ย
บี้
ยังไงครับ
บี้สวยนะ
ชุดเขาออกจะแบบว่า
ขอดูข้างหลังหน่อยครับ
ข้างหลังนี่แนวเซ็กซี่นะ
อยากเห็นครับ
อย่าเลย
พอดีพรมมันไม่พอ
เพลงมา
พรมมัน
เฮ้ยพวกเรา
อันนี้คืออะไรตกใจหรือว่า
อะไรครับ
หันไปดูแล้วตกใจ
ก็ดีใจได้เห็นเบื้องหลังของแบบผู้ที่อยู่วงการมานาน
อ๋อ
โอ๊ย ก็นานพอกับบี้อ่ะ
อะไรครับ
นานพอกับบี้อ่ะ
แม่ โอ้โหคุณ
เอาอย่างนี้แต่พูดถึงเพลงนี้นี่คือเป็น
ครับ
co-producer ด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วผมไปไปขอยุ่งกับเขาอะครับ
อือหือ
มีช่วงที่ผมว่างๆเลยผมก็ไปอยู่ที่บ้านโปรดิวเซอร์ช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยเออเลิกงานก็ไปแบบพี่ตรงนี้ทำไงอะอยากรู้
ครับ จริงๆแล้วมันเป็น inspiration เบื้องลึกข้างในหัวใจว่าตอนนี้ว่างหรือยังไงหรือเปล่าก็เลยต้องใช้เพลงนี้
ใช่ยังว่าไงผมก็เลยต้องมาร้องเพลงนี้
ว่างจริงหรือเปล่าอ่ะว่างหรือเปล่าเห็นข่าวอ่ะ
เฮ้ย นี่นี่ จับจับเขาเต้นดีกว่า
แหมแหมรีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนเรื่องเลย
ทำไมอ่ะ ไม่
เฮ้ยเฮ้ยช่วย
ครับผม
อยากอยากรู้เรื่องยังว่างอ่ะ
ด้วยเออ ว่างยังว่างยังว่าง
ว่าหัวใจว่างหรือเปล่า
ยังว่างเว้ยอย่าว่าแต่ข่าวผมเลยผมอ่านข่าวของทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
ว่าทุกคนนะครับอ่
ค่ะ
เอ
า
แล้วเป็นไงคะ
อ
ก็ทุกคนก็สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีทุกคนสบายดี
จริงเหรอตัวเองคง นี
ฝากผลงาน่ ครับผม
อ่ะกั้งซีดีบ้าง
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบี้ตอบว่าว่างแฟนคลับคิดว่าบี้ว่างไหม จริงเหรอ
เออ
อ่ะถ้างั้นเป็นแบบนี้ดีกว่าไหนๆพูดถึงซิงเกิลนี้
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตให้บี้โชว์เดี่ยวๆก่อน
ได้ครับ
อ่ะยังว่างนะครับจะได้
ได้ครับ
ค่ะ
ร้องตามกันได้ครับผมอ่ะงั้นยกเวทีให้กับยังว่างเลยครับ
จริงๆ
โก๊ะมากครับผมนะครับซึ่งจริงๆแล้วด้วยด้วยคอนเซปต์ของเนื้อหา
สนุกอ่ะ
ครับ
เพลงมันก็คือพูดถึงเรื่องของ
ยังว่างใครใครว่างๆคือไม่มีกิจกรรมอะไรทำนอกจากออกกำลังกายเล่นกีฬาแล้วเนี่ยเพลงเนี้ยก็สนุกเหมือนกันก็มาเต้นกันได้ยังว่างครับ
ว่างๆอยู่ อือหือ
ค่ะ
มาพูดถึงโชว์ปิดท้ายที่บอกว่าเอา
ค่ะ
ครับ
ลูกสมุนมาแล้วก็อยากจะเคลียร์เวที
ฮะ
StarStage ให้แบบว่ามีความสนุกสนานแบบนี้จะมีโชว์อะไรมาฝากเรา
ครับ ก็เป็นเมดเล่นะเราก็ทำเมดเล่สนุกสนุกกันก็เป็นเพลงอ่าเป็นเพลงของผมนะครับ
ครับผม ของพี่บี้ครับ
มาต่อต่อกันประมาณสักสี่เพลงอะไรเงี้ยก็ทำจังหวะใหม่ให้เราเรียกว่าเมดเล่รถบัมป์
ค่ะ คืออะไร
อ๋อ
เพราะเมื่อก่อนในเวลาเราไปงานวัดใช่ไหมครับก็มันจะมีอ่ารถบัมป์อ่ะจ่ายแบบ
อ่ะ
อ่า
สิบบาทแล้วก็ขับชนกันแล้วมันจะเปิดเพลงตึงตึงตึงอ๋อสวัสดีครับตึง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 ได้เยอะมาวันนี้รถบัมป์อะไร
อ๋อ เออใช่จังหวะมันแบบ
เออ
อย่างเงี้ย แล้วจังหวะนั้นอยู่คนไทยมาตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนแล้วเราคิดว่าน่าสนุกดีก็เลยเอา
ค่ะ
อ่า
เพลงของเราเนี่ยมาทำในจังหวะแบบนี้
โอ้
เดี๋ยว
สนุก
แล้วก็เชิญ
จะมาเป็นโชว์
แน่นอน
น้องๆมาช่วยกันครับผม
พิเศษปิดท้ายนะครับผมถือเป็นโอกาสแบบที่ได้ร่วมงานกับพี่บี้แบบเต็มๆไหมหรือว่ายังไงอะที่ผ่านมา
ครับ ใช่ครับก็จริงๆก็เคยเจอกันตอนคอนเสิร์ตบ้างครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นรายการแรกที่พวกเรามาด้วยกันแล้วก็ได้มาร่วมมีส่วนร่วมกับเมดเล่รถบัมป์นี่ครับผม
ครับ ten years of love ครับ ครับผม
อ่า
ครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกับโชว์พิเศษปิดท้ายนะครับโดยบี้สุกฤษฎิ์แล้วก็ลูกสมุนนั่นคือกั้งและก็ซีดีครับ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะจาก Proof Gallery ค่ะ
ครับผมนะครับพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับปิดท้ายกับโชว์พิเศษนะครับรับรองว่าลุกแล้วก็เต้นตามแน่นอนนะครับโยกได้ตามสไตล์ถนัดที่บ้านของคุณเองนะครับพวกเราลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันเสาร์บ่ายสองสี่สิบห้ากับ StarStage สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เยอะ เฮ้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 มาอยู่อยู่ใจก็ตึกตักกับเธอน่ารักอยู่อยู่ก็จะทักมันก็ผมจะรักอยู่อยู่ก็มาใกล้ไม่เป็นง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยได้ได้ได้มา ว้าว โอ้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  เชื่อ
โอ้เลือดลายร้อนแรงมันแสงใครทุกคนนะที่เธอสดเข้าทันทีที่พบเจอ โยกที่ย้ายถึงเล่นเอาใจฉันสั่นนะอุตส่าห์ระวังคือยั ไม่ไหวชอบเธอ
เอาใกล้กันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อยคงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อยรักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอว่าเป็นแรงแค่ไหนมาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง เอ้ย ว่า แจมแจมแจมว้าวระบัดดาวมันโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วหนอ อยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม ว่า พอเธอนั้นก็มาเป็นอันต้องมองต้องมอง Look like love พอมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ Look like love
พอชอบเป็นนานยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก Look like love
ขยับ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 อยากบอกว่า love เลยนะมัน love เลย Look like ก็ like ก็เลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองไปชอบว่ารักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ไปว่า love love you baby มาจับที่จับที่จับที่เซ่จับไม่ถูกจับไม่ถูกจะฮีเซ่จับที่จับที่จับที่เซ่โอ้จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดูอ้าวเต้นแบบไหนมือจับมือจับจะรู้จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน รักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอารักมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่ารักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจก็เลยจะไปทั้งใจรอให้เธอรักมาเพราะเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอาแล้วก็จับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่า
รักเธอน่ารักจับใจรักเธอน่ารักจับใจก็เลยจะไปทั้งใจ
รอให้เธอรักมา โอ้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 